สำหรับเช้านี้ ฝึกหมูปิ้ง ให้ได้รู้จักคำว่าคอย แล้วก็คำสั่งห้ามคำว่าไม่ เพื่อให้เกิดความคุ้นชินต่อระเบียบวินัยในการอยู่ร่วมกันกับผู้ปกครองเจ้าของ ไม่ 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 คอย คอย เขาพยายามที่จะออกนอกกรงให้ได้ครับ หลังจากที่เปิดประตูกรงไว้ เราก็ห้าม นี่คือปฏิกิริยาตอบโต้ของหมูปิ้ง ไม่ คอย หมูปิ้ง คอย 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 ไม่ หมูปิ้ง คอย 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 ภาษามือสำคัญเช่นกัน ในการสั่งห้ามเขาให้คอย เขาจะจำลักษณะท่าทางของภาษามือที่เราสื่อสารกับเขา พร้อมกับคำบอกคำสั่งน้ำเสียง หมูปิ้ง ทางโน้นไม่ใช่ทางออก มานี่เลย มาทางนี้ หมูปิ้ง คอย ไม่ คอย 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 ไม่ คอย คอย หมูปิ้ง คอย คอย ต้องมีวินัย ไม่ใช่เกิดมาแค่คำว่าหมา ต้องเป็นสุนัขให้ได้ ทางโน้นไม่มีทางออก มาออกทางนี้ มาแล้ว หมูปิ้ง มา นี่ ประตูอยู่ทางนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ ติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ